กำลังเคลื่อนขบวนออกจาก สถานีบ้านโป่งนะครับ หลังจากที่ ขนถ่ายสินค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขบวน สินค้าพัสดุห่อส่งด่วนนะครับที่ เก้าแปดห้า นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ สี่สี่หนึ่งสี่ นะครับ กำลังออกจาก ชานชาลาที่สามนะครับ นี่นะครับ ขบวนสินค้าที่ เก้าแปดห้า นะครับ กรุงเทพสุไหงโกลกนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เนี่ย ขบวนสินค้าวัสดุห่อส่งด่วน ที่ เก้าแปดห้า นะครับ ออกจากสถานีบ้านโป่งนะครับ กำลังจะผ่านลอดสะพาน เกือกม้านะครับ หลังวัด ท่ามะเดื่อนะครับอำเภอบ้านโป่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ